อสมขอจงตั้งหลัก หากเหนื่อยนักจงตั้งหลักให้ดี บริการชุมชนเรานี้ มันก็จะมีความหนักใจเป็นธรรมดา ทำดีก็ว่าอยากได้นา ทำช้าเขาก็ว่าไม่ดี ติดธุระก็ว่าหลีกหนีหลายหลากกรณีนี่แหละอสมอสมขอทำใจไว้ด้วย จักได้ช่วยเตรียมพร้อมนั้นหนอ อย่างที่ว่าอะไรก็อสมบอกตัวเองอย่าท้อขอสู้ต่อไป บ่นบ้างขอระบายบางครั้งแต่ก็ยังได้แรงใจสู้ไหว สปิริตอสมของไทยคนตัวเล็กแต่ยิ่งใหญ่เพื่อไทยทุกคน ขออภัยหากสิ่งใดบกพร่องขอพี่น้องที่อยู่ในชุมชน โปรดเข้าใจอสมอีกคนอยู่ทุกตำบล ของประเทศไทย ร่วมมือร่วมใจเราด้วยโปรดจงช่วยอสมได้ไหม ข้อแนะนำที่ได้บอกไปปฏิบัติให้ได้ร่วมไม้ร่วมมือ โควิดระบาดรอบนี้สามัคคีตามมาตรการนั้นคือ ทุกท่านโปรดจงยึดถือให้โลกระบือรำลืออีกครา สาธุเด้อ ทุเด้ออย่าเผลอไปเด้อคุณพ่อสาธุเด้ออย่าเผลอไปเด้อคุณพ่อสมนี่ท้อ นี่ท้อแต่ขอสู่บ่ถอยคอยแต่ใด แต่ใดทำใจอยู่คือกันคอยถึงวันสดใส ชนะภัยโควิดลายเออ อสมขอทำใจครับพี่น้อง สู้ๆครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแล้วก็เลือกทั้งหมดแค่นี้ก็เรียบร้อยพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณครับ